สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick ครับและในตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในช่วงแกะหนังสือนะครับผมนะซึ่งในช่วงแกะหนังสือเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้ทำมานานสักพักใหญ่แล้วส่วนมากจะทำเป็นแนะนำเนาะ นะครับผมนะครั้งนี้เรามาทำแกะบ้างดีกว่านะครับผมนะพอดี ผมจะใช้หัวข้อแกะก็ต่อเมื่อแบบเฮ้ยเราซื้อหนังสือมาแกะกล่องพวกนี้นะครับผมนะยังไม่ได้อ่านมาพูดคุยแบบพรีวิวเบื้องต้นเฉยๆนะครับผม เนาะก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแกะเรื่องตัวของ มานาประพันธ์มนตราเนาะ นะผมนะเป็นการ์ตูนแนวแฟนตาซีคนไทยวาดนี่แหละนะครับผมนะเผื่อสำหรับคนที่แบบว่าไม่คุ้นนะครับพอดีเรื่องนี้ผมเคยซื้อเล่มที่1ไปแล้วแต่ว่าเล่มที่1นี้เนี่ยผมซื้อเป็นตัวของอีบุ๊กนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วพวกคุณอาจจะแบบไม่เห็นผมเอาเล่ม1มาโชว์ก็ไม่แปลกใจไม่ต้องแปลกใจนะครับผมนะเพราะว่าซื้อเป็นอีบุ๊กนะครับผมนะไม่มีรูปเล่มให้มาสัมผัสให้ดูนะครับผมแต่ว่าตัวของเล่ม2นี่เนี่ย ซื้อเป็น physical นะครับผมสำหรับตัวที่ผมซื้อเนี่ยก็จะเป็นตัวของSpecial Set A นะครับผมนะคือที่เขาขายเนี่ยมันจะมีหลายเซตมาก <laughs> รู้สึกว่ามันจะมีถึงเซต C เลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเพราะรู้สึกว่ามันจะมีหลายอันมากเลยแต่ผมเลือก Special Set A นะครับผมนะคือจะเป็นเซตตัวของชุด2อย่างเดียวเพียวๆนะครับผมนะไม่มีอย่างอื่นมาผสมด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ Special Set A เนาะก็หลักๆแถมของแถมเนี่ยก็จะมี นี่ตัวของโปสการ์ดสวยงามนะผมเป็นตัวของถ้าจำชื่อไม่ผิดนะเป็นน้องของมานาเนาะก็คือมิเนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะน้องมิเนนะฮะ นี่ <laughs> นี่อันนี้นะเมนผมประจำเรื่องนะน้องแครายนะฮะ <laughs> นะหญิงสาวที่พก มาความยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็ตัวของน้อง เอลิสนะครับผมนะหรือว่าในเรื่องเนี่ยพวก ตัวละครประกอบก็จะเรียกว่าท่านควีนส์นะครับผม นะก็หลักๆก็จะมี3ใบเนาะแล้วก็จะมีตัวของปกนอกนะผมนะตัวของแจ็คเก็ตนะครับผมสำหรับตัวของเล่มที่2นะฮะนี่ก็จะเป็นตัวของ คุณน้องของมานาเนี่ยแหละมิเน่นะครับผมนี่มาแบบเต็มหน้าตรงนี้เลย นะครับผมนะแต่ตัวของแจ็คเก็ตเล่ม1ก็จะเป็นตัวของมานาเนาะ นะครับผมนะสำหรับคนที่ซื้อเซตอื่นนะถึงจะได้นะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวเล่มนะครับผมนะราคา170 บาทเนาะ นะครับผมนี่มาโทนแบบ โทนสีดำเลยอะคือเล่มหนึ่งมันจะมาเป็นสีขาวใช่ไหมล่ะ ที่ผมเห็นในปกของอีบุ๊กอะนะครับผม เนาะก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองแกะดูข้างในกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงเนาะ เรียบร้อยนะครับผมแกะมาแล้ว นะครับ วางคัตเตอร์ก่อนแป๊บหนึ่ง ชวบนี่เป็นอย่างนี้นะครับผมลองเอาแจ็คเก็ตมาใส่ด้วยดิ นี่เปลี่ยนโทนสีเลยนะเล่มปกติจะเป็นสีดำเนาะนี่พอเปลี่ยนใส่แจ็คเก็ตนี่ปุ๊บเนี่ยสว่างขึ้นมาเลยแต่ว่ามันแน่นเกินไปอ่ะมันต้องถอดแจ็คเก็ตเดิมออกก่อน ชวบ อะไรนะน้องเอลิสเขามีอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> แล้วยังไม่ทันได้อ่าน แต่เหมือนน่าจะแคร์สักอย่าง นี่ อย่างนี้นะครับผมแต่ก็ยังแอบแน่นอยู่ดี <laughs> แต่มันยังแอบแน่นอยู่หน่อยๆอยู่ดีนะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรนี่นะครับผมเนี่ย นะเนี่ยพอเปลี่ยนแจ็คเก็ตปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะสำหรับตัวของคนที่ซื้อ special นะครับ อ่ะกลับเล่มเดิมก่อนชวบกลับมาแล้วนะครับผม ชวบก็จะมีตัวของคนวาดเนาะ นะครับผมนะเขามาแบบว่าพูดคุยสักนิดหน่อยนะครับผมนี่อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ ก็คือเลือกน้องสาวมาเอาเพราะอยากให้คู่เอาแล้วก็มีอ่านด้วยเครื่องหมาย question mark ด้วย <laughs> นะครับผม นี่ ดูปกในดูปกในนี่ไง <laughs> คุณน้อง เอลิทนะครับ นะ เล่มนี้เธอไม่ได้ขึ้นปกนะ <laughs> เดี๋ยวไปคอยเล่มต่อไปกันแทนเนาะน้อง นะครับผม อ๋ออันนี้น้องคือมาเตรียมถ่ายสกรีนแล้วแต่ว่าไม่ได้ขึ้นปก <laughs> นะครับผมโอ้โหเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวขอพายกระซิบสักหน่อยหนึ่งน้อง เอลิทอย่าเพิ่งขึ้นปกต่อไปได้ไหมอ่ะขอน้องแครายก่อนได้ปะ <laughs> กระซิบพายกระซิบคนวาดนะเผื่อคนวาดเขามาส่องดูนะฮะ <laughs> นะขอน้องแครายก่อนได้ไหมอ่ะมาเปิดส่องดูข้างในกันบ้างนะครับผมนะสำหรับตัวของเล่ม2นะฮะ นี่โอ้ทำไมคุณน้องเขาดูเลิศจังเลยดูเลิศกับพี่สาวจังเลย <laughs> คนวาดนี่เขาลำเอียงแบบของแท้เลยตัวนี้ นะครับสำหรับจำนวนตอนนะครับผมก็จะมีให้อ่านทั้งหมด1 2 3 4 5 6มีทั้งอ่านอยู่ทั้งหมด6ตอนนะครับผมนะตอนที่5ถึงตอนที่10นะครับผมนะสำหรับเล่ม ที่2นี้นะครับผมแล้วก็ตีเฉลี่ยไปเลยเล่มหนึ่งเขาจะ ทำออกมาจำนวน6ตอนนะครับผมนะเล่มแรกก็เท่าไหร่นะมี1 2 3 4เนาะ เพราะตอนที่1รู้สึกว่าจะค่อนข้างยาวนะครับผมนะก็เลยรวมเล่มได้อย่างนั้นนะฮะ โอเคนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับวิดีโอแกะเรื่องนี้นะครับผมนะก็ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ เอาไว้ว่าขอพูดแนะนำสักนิดเล็กน้อยนะครับผมนะถ้าหากใครที่อยากจะได้การ์ตูนแนวเวทมนต์ในรั้วโรงเรียนก็ แนะนำครับผมนะให้ลองไปซื้อเล่ม1เซมๆดูก่อนนะครับผมนะถ้าหากชอบก็จัดเล่ม2ต่อได้เลยนะผมนะหรือว่าใครที่แบบเอ๊ะกลัวแบบค้างตรงนี้ก็ใส่เป็นเต็มเลยครับผมนะเล่ม1เล่ม2นะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะฮะ ก็สำหรับวิดีโอแกะนะครับผมนะก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะมาพูดคุยกันแบบสั้นๆนะผมนะไม่มีอะไรมากมายเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับผม มาที่ว่าแน่ยังแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมเย้นี่ต้องเอาของ special มาโชว์หน้าโชว์ตาสักหน่อยนึง <laughs>